แกบอกมาถึงแล้วฮะก็ต้องลองกันหน่อยเหมือนกันฮะแกเพิ่งกินข้าวเสร็จนะนี่ครับ ข้าวยังไม่ย่อยบอกรถมาถึงขอจ้วงก่อนเลยครับ ครับก็ สมกับที่เหน็ดเหนื่อยแกบอกครับ วันนี้จับคู่กับผานกวน6ของ KK นะครับเป็นโครงยาวครับตัวนี้ หางผมใส่มาก็ยังไม่ได้ตั้งอะไรครับแต่ไม่เป็นไรพ่อแกจัดการเองเลยครับ นี่ฮะเราก็ จัดให้แล้วครับที่เหลือก็ลูกค้าก็คือส่วนมากก็มีแต่ใช้งานเคยใช้งานมาก่อนนะครับนี่ตรงนี้ฮะก็ถือว่าอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละท่านครับนี่ คุณพ่อเป็นเทรนนิ่งเองเลย <laughs> อันนั้นพี่ชายอันนี้คุณพ่อครับ
สั่นมันทรายสั่นลมมันก็ทราย
อ่ะจัดเลยคุณพ่อจัดเลย
ปล่อยมันนักลงอีกต้น
ฐานใหม่ฮะทื่อๆหน่อยต้องรับๆหน่อย
ปล่อยมันนักลง
<laughs> อีกหน่อยเดี๋ยวก็สวยแล้วฮะใบใหม่ก็อย่างนี้นะฮะ
มันนักมันบิด
ทื่อๆหน่อย
ปล่อยลงปล่อย โอ้โอ้โอ้
คุณพ่อเป็นคนเทรนเองเลยครับ ไปฮะ กระทะหน้าขอบ20ครับกระทะหลังขอบ28ครับเบอร์ยางก็ 14.9 นะตัวนี้ครับ ตออ้อยอันนี้ตอที่3แล้วมั้งเนี่ยฮะแกจะปีนี้ก็จะปลูกใหม่ฮะปีนี้ แป๊บระบบเกียร์ครับเป็น shuttle 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังน้ำหนักตัวรถเปล่าไม่รวมด้านหน้าไม่รวมหางไถก็อยู่ประมาณ2ตันนิดๆตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ก็ตีไปรวมๆก็ประมาณ3ตันฮะสำหรับmahindra 50แรงเนี่ยฮะ